สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะทำคลิปนะคะ แล้วมีหน้าของตัวเองโชว์อยู่บนจอนะคะ หรือว่าโชว์อยู่ตามภาพสไลด์นะคะ สามารถทำได้ด้วยวิธีนี้ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปในแอป CapCut ค่ะ จากนั้นมาแตะตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ที่มีรูปเครื่องหมายบวกค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆมาเลือกคลิปที่เพื่อนๆเตรียมไว้นะคะ พอเลือกได้แล้วให้เพื่อนๆแตะเข้าไปเลยค่ะ และมาแตะตรงคำว่าเพิ่มอีกทีนึงค่ะ และมาถึงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถเลือกอัตราส่วนของคลิปของเราได้เลยนะคะ โดยการที่ให้มาแตะตรงนี้ค่ะ และเขาจะมีนะคะอัตราส่วนขึ้นมาให้เราเลือกค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกอัตราส่วนที่ต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วก็ให้แตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาติ๊กถูกอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ไปเลือกคลิปหรือว่าเลือกภาพหนึ่งคลิปที่เพื่อนๆเตรียมไว้จะมาโชว์หน้าคลิปคลิปนี้นะคะ โดยการที่มาแตะตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่าภาพซ้อนค่ะ และมาแตะตรงคำว่าเพิ่ม overlay อีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็เลือกคลิปที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วให้แตะเข้าไปเลยนะคะ และมาแตะตรงคำว่าเพิ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเพื่อนๆเพิ่มภาพเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆมองดูด้านล่างนะคะ และมาเลือกคำสั่งนี้นะคะคำว่า Mark ค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ และมาเลือกตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าวงกลมค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ขยายขอบของวงกลมตามใจชอบเลยค่ะ สามารถลากขึ้นด้านบนค่ะ หรือว่าเลื่อนออกด้านข้างได้นะคะ ปรับจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจนะคะ เมื่อเพื่อนๆปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาปรับรูปภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยการที่เพื่อนๆใช้นิ้วนะคะ ยืดเข้ายืดออกได้นะคะ ไว้เพื่อนทำแบบนี้นะคะ สามารถขยายให้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าย่อให้เล็กลงก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ เมื่อปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถจัดตำแหน่งได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการจะให้ รูปภาพนี้หรือว่าคลิปคลิปนี้ของเราอยู่ตำแหน่งไหนอยู่มุมใดนะคะ สามารถจัดได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถจัดวางตำแหน่งตามใจชอบได้หลายจุดนะคะ โดยการที่ให้เพื่อนๆนะคะมาเลื่อนตรงนี้ค่ะ มาเลื่อนตรงนี้นะคะ และแบ่งค่ะ แบ่งคลิปคลิปนี้ของเรานะคะ โดยการที่เพื่อนๆมาติ๊กตรงนี้นะคะ ติ๊กให้ขึ้นแบบนี้นะคะ และมาแตะตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าแบ่งฉากค่ะ เป็นการแบ่งฉากเรียบร้อย พอเราแบ่งฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถนะคะ ลากภาพคลิปของเรามาไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะคะ และถ้าหากว่าเราค่ะอยากจะวางไว้หลายๆมุมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้วิธีนะคะ ก็คือการแบ่งฉากค่ะ เลื่อนมานะคะ และให้มาแตะตรงคำว่าแบ่งฉากค่ะ แบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปเลือกค่ะ เลือกลงมาให้อยู่ในตำแหน่งหรือจุดที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถแตะเปิดนะคะ เพื่อเช็คความเรียบร้อยเช็ครายละเอียดของคลิปได้นะคะ ลองเปิดดูเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเช็ครายละเอียดเสร็จเรียบร้อยและและพอใจในคลิปของเรานะคะ ก็ให้เพื่อนๆค่ะมาแตะตรงนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ ระบบกำลังประมวลผลให้เราอยู่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการจะแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปตามช่องทางต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการจะเก็บไว้ก่อนก็ให้มาแตะตรงคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำคลิปที่มีหน้าของเราโชว์อยู่บนคลิปคลิปนั้นด้วยสำหรับเพื่อนๆท่านไหนค่ะ ที่อยากจะทำคลิปแนวการสอน หรือว่าทำคลิปแนวการแบ่งปัน โดยที่มีหน้าของเราโชว์อยู่ด้วย สามารถเอาวิธีนี้ไปลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ